สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeekerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับเกม อ่า Attack on Titan นะครับผมนะเป็น fan game นะครับผมนะหรือว่า fan make นั่นเองนะครับผมนะก็ เกมนี้ภาพมันอาจจะดูโง่ๆหน่อยนะครับผมนะแต่ว่าผมบอกว่าเลยมันเขาเรียกว่านะ จุดเด่นของเจ้า fan game ตัวนี้มันอยู่ที่อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมนะฮะอย่างอ่า fan game ตัวที่แล้วที่ผมเล่นไปภาพมันอาจจะดูสวยก็จริงนะแต่ว่าลูกเล่นหรือว่าอะไรของ อุปกรณ์เคลื่อนเคลื่อนย้ายสามมิติเนี่ยมันแบบมีไม่กี่อย่างอะแต่รอบนี้นะจัดเต็มเลยนะครับผมเราจะสามารถโชว์ step ในการแบบโยกย้ายได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอันนี้คืออยู่ในอ่าโหมด testing นะฮะหรือว่าโหมดทดสอบหรือโหมดสอนนั่นเองนะฮะในการใช้เครื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมผมก็ได้ทำการไปเล่นผมเล่นด่านเนี้ยผ่านมาแล้วรอบนึงนะครับผมนะแต่ก็ยังไม่ช่ำเลยขนาดนั้นเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่า ผมจะเป็นยังไงเอาง่ายคือคลิปนี้นะฮะลองเขาเรียกฝึกใช้อุปกรณ์สามมิตินะครับผมนะโอเคโอ้โหภาพมันจะดูไม่สวยนะแต่ว่า ลูกเล่นอุปกรณ์ผมบอกเลยว่าแจ๋วจริงนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นการสอนเล่นปกติ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ Space Bar ก็เป็นการ use air นะครับผมหรือว่าแก๊สนั่นเองนะครับผมนี่เพื่อกระโดดข้ามเห็นปะ ประมาณนี้เขาก็จะสอนแต่ผมผ่านไปแล้วไงนะครับผมนะมันก็อารมณ์เหมือน parkour ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูครับผม นี่ก็เขาจะสอนแบบขั้นแบบ basic นะครับผมนะยันไปแบบขั้น advance เลยประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะอันนี้คือผมผ่านไปแล้วไงเดี๋ยวผมจะไปที่อ่า combat น่าจะโหดอยู่หรือเปล่าอ๋อนี่เป็นการฆ่าไททันอ๋อวิธีการฆ่าไททันนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา parkour หรือว่ามาทดลองการใช้อุปกรณ์สามมิติกันก่อนดีกว่านะฮะ โอเคนี่ก็ขั้นแบบ basic basic เนาะ อันนี้ก็เป็นการที่แบบ เอ้า <laughs> ผมก็ใช้ไป เอ้าเฮ้ยมันให้ทำอะไรวะ อ๋อใช้อาจจะไม่ผิดมันให้ใช้คู่อ่านี่ไง อ่านี่นะครับผมนะนี่ลูกเล่นมันเริ่มมาเยอะเรื่อยๆนะครับผมอารมณ์เหมือนเราเล่น parkour นะครับผมนะหรือว่าแบบ parkour ผมอยากให้มีนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหห้ามแตะพื้นนะ โอเคโอ้ง่ายๆครับผม บอกเลยว่าพรสวรรค์ผม ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติแน่นอนได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมนะฮะ เฮ้ย ไอ้เฮ้ยเอ้ยเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ เฮ้ยผิดฝั่งผมต้องปล่อยเมาส์ ซ้าย ไอ้เหี้ยปล่อยเมาส์ขวาก็กู โอเค อ่าเป็นไงโอ้โหนะครับผมนะก็ ผ่านไปเรื่อยๆ เรามาลองดูว่าพร อ๋อเป็นไงเอ้ยอือ เฮ้ย โอ้โห ไม่ผ่านวะ easy easy <laughs> อันนี้ไม่ให้ทำอะไร เอ่อ สวิง เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ หมุน กระจอก กระจอก <laughs> เฮ้ย โอ้โห ไม่รอทั้งนั้น โอ้โห เป็นไงลูกเล่นในการใช้อุปกรณ์สามมิติมันแบบ มีเยอะกว่าแฟนเกมตัวที่แล้วเลย โอ้ย โอ้โห ตกพื้นเนี่ยครับผม ถ้าเราไปสองข้าง ถ้าเราปล่อยสลิงอีกข้างมันก็จะเป็นแบบฟิสิกส์ในการหมุนตัวตามปกตินะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูตกหลายรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมรู้สึกเริ่มต่ำขึ้นเรื่อยๆวะ เฮ้ย ผมตั้งใจแป๊บนึง ผมตั้ง สลิงแบบที่สูงๆฮะ โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ โอเค อันนี้คืออะไร กด อ๋อ เอ ดี นะฮะ โอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยไหลตก เฮ้ย มันให้ โหเหี้ย ทำไมดูในภาพวิดีโอมันพิ้วอย่างวะ อ๋ออ๋ออะไรนี่ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว วู้ นี่อะไร เอ่อ W S W อ๋อ อ๋อ W โอ้ยโอ้ยโอ้ย W สองครั้งเป็นการพุ่งตัวฮะ แล้ว S S อะ S S คือการ อ๋อ ถอยหลัง โอเค โอเค เข้าใจ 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 โอเค ผ่าน เอ้ย เอ้า เอ้า เมื่อกี้ผมทำไม่ถูกเหรอวะ อ๋อ ต้อง ต้องติดสลิงด้วย เอ้า อะไรวะ เอ้า ผ่านสีเขียวแล้ว แล้วไงต่อ แล้วห้ามโดนสีแดงเหรอ โอ้นี่ห้อยเหมือน เหมือนในการ์ตูนเลยที่แบบว่าตอนที่มันฝึกใช้กันอะ เอ้ย ยังไงวะ งงด่านนี้ อ๋อ เฮ้ยอะไรวะ เหมือนผมว่าจะต้อง กด ดับเบิล เอส เหรอ อ๋อ อ๋อผมต้องกดถอยหลัง กูก็กดไปข้างหน้าตั้งนานแล้วมึงจะบอกทำไมวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่บอกแค่ปุ่มเดียววะ มึงบอกให้ผม โอเค นี่พุ่ง ไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็ คิวลงล่างเหรอ เฮ้ย อะไรวะงง อ๋อ กด คิว ค้าง ผมก็นึกว่ากดแค่ครั้งเดียว อันนี้ก็กด E เป็นการไต่ โอ้ แค่นี้เองเหรอ easy อ๋อ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ผ่านแล้วเหรอ อันนี้ก็เป็นแค่เบสิกเท่านั้น อ๋อ เขาบอก โอเค ก็ ก็เรียนรู้ได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป อ่า เขาเรียกว่าอะไร มันมีแบบฆ่าไททันด้วยนะครับผม ผมได้ไปลองเล่นแล้ว <laughs> คือแบบไม่ค่อยได้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นแบบด่าน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะ เป็นที่แบบอันนี้นะครับผม ผมก็ลองเล่นไปแล้ว เห็นปะ เราต้องแบบใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผม เพื่อที่จะเข้าวง เขาเรียกว่าอะไร มันอารมณ์เหมือนแบบเป็นเกมแข่งอ่ะ เออ มันแข่งรถหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมนะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ เนี่ยผม มันจะทำให้เราฝึกแบบความเร็วด้วยนะครับผมนะ โอเค เป็นไง โอ้โห ผมผิวมาก เฮ้ย ไอ้เหี้ย พลาด โอเค โอ้ย โอ้ย โอ้โห พลาดได้ไง ต้องกลับมาครับผม ต้องกลับมาครับ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ เฮ้ย โอเค นี่ฝึกมาแล้วจริงๆใช่ไหม โอเค จริงๆ โอ้โห จริงๆ มันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะกว่านี้นะครับผมนะ เนี่ยครับผม กดหลบได้เห็นปะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มัน มันไกลไป โอ้โห เกือบสวยแล้ว คือแบบ คือแบบว่าเกือบแบบเท่แล้วอ่ะ อันนี้ต้องไปข้างหน้าก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยกลับมา ผมจำได้อยู่ โอเค โอเค อันนี้ขนาดแค่ด่านแรกนะเนี่ยมันยังแบบอะไรอย่างนี้อยู่เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองตั้งใจเล่นสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็แบบแนวแบบว่ามาฝึกใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติจุดจุดเด่นมันอยู่ตรงที่สามมิติอ่ะเอออุปกรณ์เคลื่อนย้ายฮะ แต่ค่าไททันก็มีฮะไม่ต้องห่วง เฮ้ยโอ้โหพลาดได้ไงวะ โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ย ว่าจะตั้งใจเล่นเออ อันนี้อันนี้ ต้องกะ โอ้โหสูงเกินไปอีก เออ โอ้โอ้ดูมั่วจัด จริงๆมันสามารถฟันคอได้ท่านได้นะ โอเค แต่ว่าผมจะอยากเขาเรียกว่าอยากฝึกซ้อมอุปกรณ์มากกว่าโอ้ประมาณนี้ เดี๋ยวค่ายไททันเดี๋ยวค่อยไปฝึกอีกทีนะผมอยากแบบว่าให้คล่อง อุปกรณ์ก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะรอบนี้ผมขออีกตาหนึ่งผมขอเงียบๆเลยรอบนี้เงียบๆ ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหพลาดอีกแล้วโอ้ ผมจะลองแบบไปให้ไวที่สุดดู <laughs> ไอ้สัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยพอนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวผมค้างคาใจขออีกรอบกันแล้วกัน รอบสุดท้ายแล้วมา โอ้โหมาอย่างดีแล้วพลาดจุดนี้ คือมันก็ไม่ได้แบบง่ายนะครับผมนะในการแบบควบคุมอุปกรณ์เคลื่อนย้ายเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ คือถ้าใครเซียนผมบอกแล้วใครเซียนนี่คือมันจะดูเท่มากเลยนะ อ๋อโอเค โอเคนะครับผมแล้วว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเจ้าตัวนี้ต่อนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมนะคือแบบมันดูเพลินมากเลยนะฮะในการเล่นแบบใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายนะครับผมนะโอเคใครอยากให้ผมแบบว่าให้ดูแบบด่านต่อไปก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้เอาจริงมันยังมีอีกหลายด่านเลยนะด่านสองด่านสามมันก็จะทวีความยากขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ก็ถือว่ามา spoil เหมือนกันแล้วกันโอ้กูเล่นแล้วไม่ยอมไม่ยอมจบคลิปว่ะ โอ้โห ทางนี้ โหเมื่อกี้ถ้าผมไปไวได้เนี่ยมันจะดูเท่มากเลย โอ้ติดไททัน โอ้ยโอ้โหเมื่อกี้สลิงไม่ติดเหรอโอ้โหผมเมื่อกี้ผม กดตรงยอดหอคอยแล้วนะแต่มันไม่ติด เฮ้ยโอ้โหอย่างเท่เลยโอ้โหเหมือนใน โอ้เขาเรียกว่า ในเพลงเปิดของไททันอะ เวลาสไลด์สไลด์ไปกับดินแล้วมันอันเนี้ย ไปกับพื้นอะลองดูนะ เนี่ยโอ้โหมีสะเก็ดไฟด้วยสังเกตดูโอ้โหอย่างเท่ โอ้โหเอาละเอาละกูไม่ยอมจบคลิปแล้วไม่ยอมจบคลิปโอเคโอเคเดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้นะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะโหมันใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายเพลินมากเลยนะถ้าใครแบบ ผิวอะไรเงี้ยโอ้โหมันจะดูแบบเท่มากเลยทุกคน โอ้เอาละไม่ยอมจบคลิปไม่ยอมจบคลิปกูโอเคโอเคโอเคครับผมเดี๋ยวจะยาววันนี้บายผม